โดยคำพูดของคุณลุง พี่ชายแม่แท้ๆของเธอ
คุณลุงนะคุณลุง ทำไมถึงทำแบบนี้กับแพรว ไม่ว่าจะที่ไหน ชอบทำให้แพรวขายขี้หน้า พ่อจ๋า ถ้าพ่อยังอยู่ พ่อคงปกป้องแพรวได้ แพรวอยากไปหาพ่อ แพรวไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วพ่อจ๋า
งั้นมาอยู่ในใจพี่ไหมจ๊ะแพรวจ๊ะ
คุณเล็ก คุณเล็กมาได้ยังไงคะนี่ปีนหน้าต่างมาเหรอคะ
อย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใคร
คุณเล็กคุณเล็กออกไปเถอะค่ะถ้ามีใครมาเห็นเข้าอ่ะแพลวแย่แน่ๆเลย
แพรวจ๋า รับหน่อยสิ
โอ้โห อุตริ
รับหน่อยสิ
เดินไปทางนู้นสิ
รับหน่อยสิ
โอ้โหมารับไล่ คุณเล็ก
แล้ว นั่งสิมาคุยกันสิ นี่พี่เล็กกลับมาบ้าน กลับมาหวังจะเจอครอบครัวเจอพี่เจอน้อง แพรวก็คือพี่น้องของพี่คนหนึ่ง แต่ทำไมคุณพ่อ ถึงได้พูดจากับแพรวแบบนั้นแพรวลองบอกพี่สิ
คือว่าคุณลุง เกลียดพ่อกับแพรวนะคะ เขาไม่นับญาติตั้งแต่วันแรกที่มาที่นี่แล้ว แต่จะทำยังไงได้ แพรวไม่มีที่ไปนี่คะ แพรวจึงต้องอาศัยอยู่ที่นี่
อดีตมันก็คืออดีต คุณน้าอ่อนอนงเนี่ยเขาคงมีเหตุผลของเขา ยังไงเราก็เป็นญาติกัน แต่การเป็นญาติกันเนี่ยพี่คิดว่ามันคงไม่ลึกซึ้งมากสักเท่าไหร่ ลองเป็นมากกว่าญาติกันดีไหมจ๊ะแพรว
คุณเล็กพูดแบบนี้หมายความว่าไงคะ
คุณเล็กทนไม่ได้อีกต่อไปแล้วที่จะเห็นใครมาพูดจาไม่ดีกับแพรวโดยเฉพาะคุณพ่อ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไป พี่เล็กนี่แหละ จะไม่ให้แพรวเกิดสภาวะจิตใจแบบนั้น พี่เล็กจะดูแลแพรวเอง
คุณเล็กพูดจริงๆเหรอคะ
หลังจากนี้เป็นต้นไปนะแพรว แพรวอยากจะได้อะไร หรืออะไรที่แพรวมีความสุข คุณเล็กจะทำให้แพรวทุกอย่าง เพียงแต่แพรวเนี่ยอยู่ในที่ของแพรวอยู่ในจุดที่แพรวยืนอยู่แค่นั้นจะได้ไหมจ๊ะแพรว
ได้สิคะ
มาจูบทีสิ
แต่ว่าตอนนี้แพรจะไปเอาตังค์ก่อน
ตังดีกว่ากูเสมอ
แพรเลือกตังค์เสมอ
เราด้วย
ขอบคุณนะคะขอบคุณครอบครัว AR ขอบคุณแม่นะคะ
ขอบคุณครับ พูดตรงๆเลยถ้าเกิดให้เลือกเนี่ยตังกับพี่เนี่ยจะเลือกอะไร
ขอบคุณนะน้องนะคะ เลือกตังค์ค่ะ
คิดก่อนสิ
อ้าว
คิดก่อนสิ
ทำไมต้องคิดอ่ะ
คิดก่อน
ต้องเลือกตังค์สิคะ
ใช่ พี่บอกเลยว่าตังซื้อพี่ไม่ได้หรอก ถ้าไม่มากพอ
หนูต้องเลือกตังค์เพราะว่าพี่นะหันมาเมื่อไหร่ก็เจอ
นั่นแน่
พี่จะไปไหนล่อถามหน่อยแซะใครเขาจะเอาพี่
ถามว่าอะไรนะใครเขาจะเอาพี่เหรอ
ใครเขาจะเอาพี่
อ๋อเยอะแยะปาก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่นะคะ
ก็อีกไม่นานของคุณเล็กทำให้แพรนั้นใจอ่อน
นี่ไง
ก็
รักเอ่ยน้องคอยเฝ้าชวี
รักเอ่ยรักเดียวที่พี่ไฟปอง
พี่ต้องคอยเฝ้าออมถนอมใจน้อง
ไม่ทำขุ่นข้องมองใจ
เห็นนกน้องบอกว่ามา
พี่ก็ว่าไม้ไปตามวาจา
เห็นปูน้องบอกว่าปลา
พี่ก็ว่าปลาดังตาดวงใจ
แม้มีใดปรารถนา
จะเสาะจะหายพลันทันใด
มิทำให้ขัดดวงใจ
ไม่ขัดดวงใจให้เครื่องเลยเชียว
อย่าแม้รักน้องมา สัญญา
สัญญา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 
จะรักน้องแนบอุรารักเดียว
รักเดียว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 
ความรักไม่ใครสักแม้ นิดเดี
นิดเดียวนิดเดียวไม่นิดเดียวไม่นิดเดียวไม่นิดเดียว
ยว สิ่งใดไม่ปองข้องเกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่คงเล
คำสัญญาที่ให้
ย
แน่ใจแล้วหรือ
พี่จะยึดถือไม่ลืมเลือนเลย
หน่อยนานไป รักก็คงเชื่อ
เจ้าเอ๋ยเชื่อเถิดนาคนดี
เห็นนกน้องบอกว่ามา
พี่ก็ว่าไม้ไปตามวาจา
เห็นปูน้องบอกว่าปลา
พี่ก็ว่าปลาดังตาดวงใจ
แม้มีใดปรารถนา
จะเสาะจะหายพลันทันใด
ไม่ทำให้ขัดดวงใจ
ไม่ขัดดวงใจให้เครื่องเลยเชียว
แม้รักน้องมา สัญญา
สัญญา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 
จะรักน้องแนบอุรารักเดียว
รักเดียวรั กเดียวรักเดียวรักเดียวรักเดียว
ความรักไม่เคยสักแต่นิดเดียว
นิดเดียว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 
นิดใดไม่ปองข้องเกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่คงเล
คำสัญญาที่ให้แน่ใจแล้วหรือ
ย พี่จะยึดถือไม่ลืมเลือนเลย
หน่อยนานไป รักก็คงเชื่อชาย คืออะไรอ่ะ อ๋อให้นั่งเหรอ
เจ้าเอ๋ยเชื่อเถอะนะคนดี
แพรวมีความรู้สึกว่าอยู่ใกล้คุณเล็กแล้วอบอุ่น
ไม่ทำตามใจไม่ได้เลยอะ
แพรวก็ใจอ่อนในเรื่องของความรักนี่คือรักครั้งแรกของแพรว
แม่
ภาพ ชัดๆในความเรื่องนี้จะเป็นความรัก ภาพที่เธอเห็นนั้น